สังเกตได้ชามือก็คือจะชาที่บริเวณฝ่ามืออย่างเดียวเลยเนาะบางคนจะชาที่ปลายนิ้วบางคนชาทั้งฝ่ามือเลยแล้วหลายๆคนเนี่ยก็จะบอกว่าชานิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางหรือนิ้วโป้งนะครับอาการพวกนี้สาเหตุมันเกิดจากตัวพังผืดที่อยู่ที่บริเวณฝ่ามือตรงนี้มันรัดเส้นประสาทครับหลายๆคนก็จะบอกว่าเอ้าอาการชาเนี่ยมันอาจจะเกิดจากคอก็ได้นะอาจจะเกิดจากไหล่ก็ได้นะอาจจะเกิดจากที่บริเวณข้อศอกก็ได้เราจะรู้ได้ไงว่ามันเกิดจากข้อมือมันเช็คไม่ยากนะมันเช็คแบบนี้ครับวิธีการให้เราเอาหลังมือ สมมติข้างนี้ปวดข้างนี้มีอาการชานะครับข้างนี้ปกติเอาชนกันอย่างนี้นะครับแล้วก็ศอกนะตั้งไว้ประมาณนี้เลยนะครับไม่ใช่ตกอย่างนี้เนาะตั้งขึ้นมานะประมาณช่วงหน้าอก ค้างไว้นะครับค้างไว้นับ1ถึง60 1นาทีนะครับเนี่ยตัวตรงๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับถ้าเผื่อว่าอาการชาที่เรามีมันชัดเจนมันเด่นขึ้นมามันชัดหนากว่าเดิมเลยแสดงว่ามันน่าจะมีปัญหาที่บริเวณนี้แล้วดังนั้นใครที่มีอาการพวกนี้อยู่นะครับ มารักษาตามนี้นะวิธีการนะให้เรานะเหยียดแขนออกไปแบบนี้ เหยียดออกไปให้ตรงเลยนะครับแล้วศอกเราก็ต้องเหยียดให้ตรงด้วยเนี่ยเหยียดให้ตรงให้เส้นประสาทมันเหยียดตรงๆเลยเนาะพอเหยียดตรงแล้วนะครับให้เรานะใช้มือนะครับจับที่ทั้งหมดเลยนะสองมือนะหักเข้ามาอย่างนี้นะครับค้างไว้นะครับนับ1ถึง20มันจะตึงมากเลยนะแล้วผ่อนแบบนี้นะครับ ค้างไว้นับ1ถึง20อาจจะมีอาการชามากขึ้นหรือปวดมากขึ้นก็ทำเบาๆนะฮะเท่าที่ไหวไม่ต้องถึง20ก็ได้นะครับแล้วก็เราก็จะทำแบบนี้ตลอดเลยนะถ้าอยากให้ตึงมากยิ่งขึ้นนะครับให้เราทำอย่างนี้นะครับเหมือนเดิมเลยเหยียดศอกตึงๆจับที่นิ้วโป้งครับแล้วบิดเข้ามาแบบนี้ นะครับในกรณีคนที่มีอาการชาที่บริเวณนิ้วโป้งเนาะนะครับจริงๆชามันชา4นิ้วนะชา4นิ้วที่ยกเว้นนิ้วก้อยนะฮะดังนั้นใครที่มีอาการพวกนี้ก็ยืดแบบนี้เลย นะครับอีกสักท่าหนึ่งสิอีกสักท่าหนึ่งวิธีการไม่ยากเหมือนกันเลยเหยียดศอกออกไปทางด้านข้างแบบนี้เปิดหัวไหล่ออกแบบนี้นะครับแล้วก็ เหยียดแขนออกไปแบบนี้มันจะตึงมากๆเลยเนาะ เห็นไหมฮะมือก็ต้องชี้ลงนะครับมือชี้ลงตึงมาก นะฮะแล้วก็ผ่อนกลับมาแบบนี้แค่นี้ถ้าเรารู้สึกตึงหรือชามากขึ้นมันจะตึงที่บริเวณตรงนี้อาจจะชายิบๆบริเวณนี้ นะครับถ้าทำถูกนะถ้าไม่ตึงแบบนี้หรือว่าไม่ชาเนี่ยแสดงว่าอาจจะทำผิดหรือ ความยืดหยุ่นของเราอ่ะมันอาจจะเยอะนะครับนับ1ถึง20 3ถึง5รอบ ก็พอ โอเคไหมครับทีนี้อยากให้ตึงมากขึ้นทำยังไงอยากให้ตึงมากขึ้นทำอย่างนี้ครับ ไป เหมือนเดิมเนาะแบบนี้เนาะตั้งฉาก ขนานกับพื้นแล้วก็ตั้งฉากแขนขึ้นมา บิดแขนไปข้างหลังแบบนี้แล้วก็เหยียดแขนลงพร้อมกับหักข้อมือลงนะครับอยากให้ตึงมากขึ้นเอามือจับที่บ่าแล้วกดบ่าลง จะตึงมากขึ้นนะครับตึงมากขึ้นอยากให้ตึงกว่านั้นอีกเอียงคอไปด้านตรงข้าม แล้วก็กลับมาแค่นั้น ประตูหรือผนังก็ได้นะครับเหยียดแขนไปเอามือนะแตะแบบนี้นะครับทำมือแบบนี้วางไว้แบบนี้ แล้วก็ กดลงไปตรงๆศอกเหยียบตรงแล้วก็บิดตัวไปทางด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ปัดแบบนี้แค่นี้เองนะครับ มันก็จะตึงและชามากขึ้นนะครับการทำแบบนี้มันจะเป็นการกระตุ้นเส้นประสาทครับทำให้กระแสประสาทมันเดินให้ดีขึ้นแล้วก็ยืดเส้นประสาทให้มันลดลงบริเวณที่โดนพังผืดกดรัดเนี่ยมันจะทับน้อยลงด้วย